อันนี้มันเปรี้ยว
ไม่รู้เลย
มากินโยเกิร์ต
กินหรอติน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 
เอามากินโยเกิร์ตมากินโย
ยายให้ยายให้ไงของหนูอยู่นู่น
ไม่เอา
หนูจะกินอันนี้เหรอคะ
อยากกินอันนี้
ได้เลยค่ะได้เลยได้เลยอ่ะค่ะ
มันไม่เปรี้ยว เฮเบอร์
ได้เลยค่ะ พี่พลอยเอา เอาแก้วมา
โอ้โหอันนี้ปีโป้
ปีโป้เหรอ
ปีโป้อร่อย
มาค่ะ
ค่ะอร่อยอร่อยอร่อย
จะกินน้ำอันนี้อะป้า ป้าเขาไม่ชอบกินเขาชอบกินผลไม้หรือว่าอะไรที่มันเป็นอย่างเงี้ย ขอบคุณ
เบียร์ขาด้วย
มีขาด้วย
ขาด้วย
ขาด้วย
กินอันนี้ค่ะ
กินน้ำอัญชันไหมคะ ให้พี่
จะไปบบบบ
ให้พี่ <laughs> พี่พูดเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะดูพี่ดูพี่พูดดูพี่พูดอะไร
อืมอืม อืม นี่หวานอร่อย
เหรอ
หวานอร่อยแม่
อย่าพูด
อย่าพูด อันนี้ดูสิดูสิ
แต่มันมันน่ะ
อันนี้อร่อย
เอาไปชน
อ๋อ
ผัดชน
พี่พลอยชนหน่อย อ่าเอาเพชรน้องเพชรชนหน่อย
เพชรไม่ค่อยแดงค่ะหนูไม่มีหนูไม่มีหลอดแต่
อ่ะ อ่าหนูไม่มีหลอดหรอเอาให้หลอดให้เลยค่ะ
อ่า
อ่ะชนป้าเหมียวยัง หนูชนป้าเหมียวยังอ่ะ
ใครจะชนกับป้าชนค่ะโอ้โอเทก่อนโอ้น้ำ
นี่ชนชนชนดู ชนโอเทก่อนเทก่อน
โอ
โอเค
้
เอาพอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ
เอาชนค่ะ เอาชนน้องเพชรพี่พลอยชนด้วยกัน
อาชนแก้วจ้า
ชนแก้วชน
เอ้
ชนชน
ย
ช
อร่อยไหมคะ
น
น้ำมันชัน
มันกิน
อ่ะแก้มแก้มทำไมมีผีเสื้อ
เนี่ยมีป้าเหมียติดให้
อืม ใช่ป้าเหมียวติดให้ แก้มมีผีเสื้อเลย
แต่ไม่อยากมันอยาก
พร้อมที่จะบินเลย
วันนี้หนูพาหนูมากินข้าวอยู่เขื่อนบนรัฐอยู่อะไรนะเนี่ย
เดี๋ยวมันลด
อะไรนะ บ้านนอกคอกควาย
บ้านนอกคอกควาย
มันคงขอแต่ไม่รู้จักหรอ
ไม่รู้จัก
เออ ไม่แต่ไม่รู้จักหรอ
ยายก็ไม่รู้จักเนาะมา
โอ้โห
โอ้กินอัญชันยายหมดเลยเลยตอนเนี้ย
แต่มัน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 แต่มีอยู่ไม่มีอยู่
มาอร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะ
อะไร
อร่อยค่ะอ๋อน้องเท เทเลยค่ะ
มีอยู่
โอเคค่ะมันมีอยู่ค่ะ
ไม่มีไหล
ค่ะมันมีหลาย อืมเนาะ
มันมี
ถ้าแมันว่าเป็นปากเป็นเนาะหลานข่อยเนี่ย อืมกัน
ทำไมดีกว่า
เอามาดีกว่า
มาทั้งเครื่องหมดเลย